ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
ช่วงนี้อยากให้ผู้ชมได้ฟังอาจารย์เสรีนะครับพูดคุยกับผู้ที่มีมุมมองที่เปิดกว้างและมีประสบการณ์ในด้านของการเมืองรัสเซีย-ยูเครนเพราะว่าอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายกรเนี่ยท่านมีประสบการณ์ในด้านนี้แล้วท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านความมั่นคงว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียในยุคปัจจุบันนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้บ้างอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะปณิธาน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์เสรีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ค่ะพี่ถามคำถามแรกเลย หลายคนกำลังมองว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนน่าจะยืดเยื้อปณิธานมองยังไงคะมันจะยืดเยื้อไหมคะแล้วถ้ามันยืดเยื้อสาเหตุมาจากอะไรคะ
ครับสงครามที่ใช้กำลังแบบรุนแรงอาจจะไม่ได้ยืดเยื้อนักนะครับเพราะว่าขณะนี้ ก็มีการเจรจาไปได้ประมาณสี่ประเด็นในหกประเด็นที่ขัดแย้งกันโดยประธานาธิบดีตุรกีเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
และสัปดาห์นี้ก็คงจะมีการเจรจากันอีกแล้วก็เราก็เห็นถึงการผ่อนคลายการปรับกำลังในการสู้รบไม่ดุเดือดเหมือนกับในช่วงแรกๆของเดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสงคราม การทูตและความขัดแย้ง อื่นๆรวมทั้งทางเศรษฐกิจเนี่ยคงจะยืดเยื้อครับอาจารย์ครับแล้วก็ยัง ไม่เห็นผลทั้งหมดนะครับแต่ว่าผล ทั้งหมดก็จะตามมาค่อนข้างเยอะครับในอนาคตครับ
ค่ะทีนี้หลายคนที่ติดตามอยู่รู้ว่าเขารบกันแต่อาจจะไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยที่มันเริ่มต้น หึ่มแห่ใส่กันเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับมันทำไมถึงได้เกิดสงครามครั้งนี้ครับ
ครับมันมีสามเรื่องครับอาจารย์ครับเรื่องแรกก็เหมือนกับเป็นเรื่องในครอบครัวนะครับเป็นเรื่องระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีมาเป็นร้อยปีนะครับก็พูดว่าครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
ชาติภาษา ที่มาใกล้เคียงกันนะครับแต่ตอนหลังอาจจะต่างกันบ้างในเรื่องภาษาแต่ว่า ต้นกำเนิดก็ที่เดียวกันแล้วก็ขัดแย้งกันพูดง่ายๆว่ายูเครนก็เอาใจออกห่างจากรัสเซียรัสเซียก็ไม่ยอมแล้วก็มองว่ายูเครนก็คงจะต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของรัสเซียนั่นคือเรื่องแรกเป็นปัญหาภายในครอบครัว
ค่ะ
เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยูเครนและรัสเซียอย่างที่หลายท่านก็คงได้ยินมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ปัญหาที่สองก็เป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรัสเซียกับยุโรปซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ส่วนหนึ่งก็เก่าแก่นะครับความขัดแย้งการกลัวรัสเซีย นะครับการดูถูกดูแคลนกันไปกันมาของยุโรปนะครับแล้วก็เงื่อนไขใหม่ที่ยุโรปเข้มแข็งขึ้นเยอรมันผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจแต่ก็ต้องการพลังงานจากรัสเซียตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องความขัดแย้งทั้งทางด้านเศรษฐกิจทั้งทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ทั้งทางด้านตอนนี้ก็เป็นเรื่องการทหารไปแล้วครับเพราะว่าหลายประเทศก็ส่ง นะครับเอายุทโธปกรณ์ไปช่วยยูเครนรบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะครับ
ครับ
เรื่องที่สามเป็นเรื่องที่ใหญ่สุดนะครับอาจารย์เป็นเรื่องความขัดแย้งของรัสเซีย กับจีนนะครับที่อยู่ฝั่งหนึ่งอินเดียอาจจะอยู่ฝั่งนี้ด้วยแต่ห่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็กับสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรตะวันตกแล้วก็พันธมิตรในเอเชียและทั่วโลกอันนี้ก็จะทำให้เกิดที่เขาเรียกว่าสงครามเย็นใหม่หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สามได้ถ้าไม่ระวังครับก็เป็นสามเรื่องขณะนี้เราเห็นไปพร้อมๆกันหมดเลยครับอาจารย์ครับ
ครับแล้วทีนี้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับนาโต้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องอะไรกันครับทำไมรัสเซียจึงไม่อยากให้ยูเครนเนี่ยเข้าไปอยู่ในนาโต้ถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่แล้วมันเป็นอันตรายกับรัสเซียยังไงทำไมรัสเซียถึงไม่ต้องการตรงนี้ครับ
ครับ กองกำลัง พันธมิตรทางทหารของนาโต้เนี่ยเป็นเป็นพูดง่ายๆว่าศัตรูเก่าของรัสเซียสมัย จักรวรรดิโซเวียตสมัยสงครามเย็นนะครับที่จัดตั้งขึ้นมา แล้วก็มีข้อตกลงที่จะป้องกันประเทศร่วมกันเพื่อเผชิญหน้ารัสเซียกับพันธมิตรของรัสเซียซึ่งตอนนั้นก็เป็น Warsaw Pact ที่เขาเรียกนะครับก็คล้ายๆนาโต้แต่ตอนนี้เมื่อ จักรวรรดิโซเวียตล่มสลายไปแล้วแล้วก็ไม่มีองค์กรป้องกันร่วมกันของทางฝ่ายรัสเซียหรือว่า Soviet Union แล้วแต่ยังมีของนาโต้ก็กลายเป็นปัญหาทันทีเลยครับอาจารย์ครับโดยเฉพาะ องค์กรนี้ขยายตัว สมาชิกนะครับจากสิบกว่าประเทศในช่วงสงครามเย็นกลายเป็นสามสิบประเทศก็ทำให้รัสเซียมองว่าเป็นภัยชัดเจนแล้วก็ต้องการที่จะให้โดยเฉพาะประเทศในบริวารเก่าเนี่ยไม่เข้าไปร่วมนะครับในองค์การทหารนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงที่ร้อนแรงที่สุดครับอาจารย์ว่า มันเป็นยุคสงครามเย็นหรือเปล่าทำไมจะต้องมีองค์กรเหล่านี้และ พันธมิตรเก่าบริวารเก่าของรัสเซียไปอยู่ตรงนี้จะปลอดภัยขึ้นจริงหรือเปล่านะครับก็ก็มองได้สองแบบครับพันธมิตรเก่าตัวรัสเซียก็มองว่าปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็รัสเซียก็มองว่าเป็นภัยกว่าครับ
เพราะฉะนั้นก็เลย ค่ะ ประเทศที่อยู่ติดกับรัสเซียก็ไม่อยากให้อยู่กับนาโต้นะคะเอาล่ะทีนี้เนี่ยคือเรื่องสาเหตุที่เขารบกันคำวันนี้มาดูเรื่องประเทศไทยเราจากการที่เขารบกันนี้มันกระทบเรายังไงบ้างคะอาจารย์ครับ
ครับก็กระทบสามผมคิดว่าสามเรื่องใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเป็นความผันผวนของระบบนะครับซึ่งเราก็ถือว่า เจอกับความผันผวนของพลังงานของราคาหุ้นของบรรยากาศในการค้าการลงทุนการผลิตห่วงโซ่การผลิตต่างๆก็กระทบกระเทือนเรื่องแร่ธาตุเรื่องน้ำมันเรื่องก๊าซแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นเดิน เจอเข้าไปจังๆนะครับอาจารย์แต่ว่าก็อยู่เหมือนกันนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับอันที่สองก็คือ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตลาดของไทย กับรัสเซียกับยุโรปโดยตรงก็คือตลาดท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับอาจารย์เป็นล้าน นะครับของรัสเซียก็ล้านกว่าของยุโรปก็ แต่ละประเทศก็เป็นแสนนะครับอันนี้ก็เขามาเที่ยวไม่ได้มันก็ชะงักกันนะครับตรงนี้รายได้เราค่อนข้างเยอะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า
ค่ะ
ส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของระหว่างไทยกับรัสเซียนะครับซึ่งจริงๆค้าขายเคยมากนะครับก่อนโควิดประมาณเกือบแสนล้าน ตอนนี้ก็ตกไปนะครับครึ่งกว่านะครับแต่ว่าเราก็จะตั้งเป้าไว้ว่าจะหกแสนล้านเพราะฉะนั้นตรงนี้โอกาสที่เราจะฟื้นตัวก็ช้าลงนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ที่จะไปหาตลาดใหม่ก็จะยากขึ้นก็เป็นสามเรื่องที่ต้องเตรียมตัวกันให้ดีครับ
และจุดยืนที่ดีของเราควรเป็นไงดีคะ
ครับจุดยืนที่ดีก็ต้องเอาตามสหประชาชาตินะครับเอาตามมติ นะครับเอาตามกฎบัตรซึ่งอันนี้รัสเซียก็ค่อนข้างชัดเจนว่าละเมิดกฎบัตรใช้กำลังเข้าไปนะครับอันนี้เราก็ต้องลงคะแนนร่วมกับหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศนะครับที่จะ กดดันรัสเซียให้ทำตามกฎบัตรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าประเด็นที่สองคือเราก็ไม่ได้ประจานประณามรัสเซียด้วยวิธีการทางการทูตหรือว่าคว่ำบาตรนะครับอันนี้เราคิดว่าไม่จำเป็นหรือว่าถ้าไม่ได้มีมติสหประชาชาติออกมานะครับในเรื่องการคว่ำบาตรเรื่องการอาสา คว่ำบาตรแต่ละประเทศก็ทำกันไปตามเงื่อนไขนะครับเพราะฉะนั้นของเราเองก็
ค่ะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ก็เป็นมิตรประเทศอาจารย์คงทราบนะครับ
ค่ะ
รัสเซียเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์โดยเฉพาะสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้าหลายๆท่านคงคงได้ยินอยู่แล้วนะครับ
ค่ะเรื่องนั้น
ยูเครนนี่ก็ดีนะครับใกล้ชิดเพราะว่าเขาตั้งประเทศแล้วก็เข้าไปช่วยเขานะครับเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ทูตเขาเสียชีวิตที่เกาะหลีเป๊ะเพราะว่าไปดูพื้นที่นะครับที่จะเอานักท่องเที่ยวยูเครนมาเที่ยวเมืองไทยอีกหลายหมื่นคนก็ได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีกรณีพิเศษนะครับเรื่องเหล่านี้เราต้องรักษาไว้ครับอาจารย์คือคือประเทศไทยไม่ควรจะไปประจานประนามหรือว่าไป กดดันใครถ้าไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ไม่ไปเผชิญหน้ากับใครแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ทำมาค้าขายให้คนไทยได้ประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันก็รักษากติกาโลกนะครับแล้วก็ดู
ค่ะ
ดูทิศทางของสหประชาชาติแล้วก็ทำตามมติของอาเซียนนะครับก็จะปลอดภัยครับ
คำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับอาจารย์คิดว่าจะจบได้ด้วยสันติวิธีโดยที่ไม่เป็นสงครามที่รุนแรงไหมครับ
มีแนวโน้มที่ดีขึ้นในรอบหลายวันนะครับอาจารย์เห็นช่องในการลำเลียงคนสามล้านกว่าคนออกไปแล้วนะครับในเรื่องมนุษยธรรมอันนี้ก็ถือว่าก็ก็
ค่ะ
จะทำแล้วก็ก็ดีนะครับการเจรจาก็ก็เริ่มไปได้แล้วนะครับแต่ว่าขณะนี้มีการปรับกำลังมีการโจมตีระลอกใหม่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากำลังระดมพันธมิตรทางตะวันตกนะครับเสริมกำลังทหารเข้าไปอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังให้ดีแต่ว่าผมคิดว่าในรอบนี้การเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่าไม่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงประธานาธิบดีตุรกีที่เป็นคนกลางบอกว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะที่จะเจอกันนะครับตัวต่อตัวแต่ว่าก็ก็เงื่อนไขต่างๆก็เริ่มพร้อมแล้วก็หมายความว่าถ้ารัสเซีย มั่นใจมากขึ้นนะครับในการวางกำลังก็สามารถคุยกันได้แต่จะจบทางการเมืองยังไงอย่างที่เรียนอาจารย์ตอนต้นนะครับจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอิสระของยูเครนเรื่องการลงประชามตินะครับแล้วก็เรื่องของมหาอำนาจทั้งยุโรปแล้วก็ของอเมริกาว่าจะตกลงกันยังไงก็อีกหลายประเด็นครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม ขอบคุณครับอาจารย์ครับ นี่นะฮะ โอ้โห อาจารย์ปณิธานเนี่ยเป็น เป็นนักวิชาการท่านหนึ่งนะ ที่ ที่ผมให้ความเคารพและน่าเชื่อถือ
ท่านเชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศค่ะ
มากๆเลยนะอาจารย์เวลาแกมองก็จะมองขาด
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะหลักสากลที่ไทยเราวางตัวอยู่ณขณะนี้เนี่ย
คือระวังตัวเวลานี้เหมาะสม
ใช
และในขณะเดียวกันฟังอาจารย์แล้วเราก็ค่อนข้างจะเบาใจตรงที่ว่า
่
มันมีการขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
อะไรที่เขาเจรจากันมันก็ได้กันไปแล้วบางข้อเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็หวังว่าจะไม่ยืดเยื้อนะครับ
อืมขอให้จบเร็วๆเถอะ เพราะผมก็ห่วงเรื่องราคาพลังงาน <chuckles>
น่าจะจบได้เร็วๆโอเค เดี๋ยวราคาน้ำมันเรามันจะต้องเอาสามสิบบาทไม่อยู่
นั่นน่ะสิฮะ